ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เหมือนกับคุณมีเซียนพระผมเป็นเซียนพระ เหมือนผมเป็นเซียนพระแล้วเอาสายตาผมมาหาพระแท้ให้คุณ มันจะมีไหมพระทั้งกล่อง 6,000 กว่าบาทเนี่ย ผมบอกแบบนี้
ทำแล้วว่าทำเขา
ทำไมเขียนศูนย์ตกไปไหมวะเนี่ย ครับ คืออะไรล่ะชุดนี้เอาละครับ แท้ พระปฐมเจดีย์หนึ่งกว่าเอามา หมดนี้ 6,500 ยังไม่3กล่องใช่ไหม3กล่อง 6,500 เอา3กล่องด้วยนะ
ครับ
พระบางอย่าง พระอะไรก็ไม่รู้หยิบมาถ้าเป็น ที่ไหนก็องค์นึงก็ 6-7 พัน 8,000 หมื่นเข้าไปแล้ว
อีกสองกล่องไม่ดูพี่
อีก2กล่องไม่ดู
เปิดราคาเลยพี่
ก็เอาแค่นี้ พี่ต้อยแมนยู
พี่ต้อยแมนยูครับ
ยังไงก็ พูดได้คำเดียวว่า ไม่มีขาดทุนอยู่แล้ว 6,500 บาท พอเกษมพระกิ่งพระอันนี้ปิดตาวัดหนัง
พี่บอกราคาพี่นะ8,000นะไม่ใช่6,500
ก็ 8,000 ไง
อ่าครับ
ก็ไม่ใช่ เราต้องดูตัวเลข โอ้โหพระชัยไม่อยากแกะดูเลยอันนี้เป็นเพชรฉลีก นางองค์นี้มาได้
กล่องนี้กล่องเดียว
หัวใจจะวายวันเนี้ย ทำไมมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับแอร์บางโพสโอ๊ตบางแพทุกช่วงเวลาทุกท่วงท่า มันทำไมต้องเกิดอะไรขึ้นกับแอร์บางโพสโอ๊ตบางแพณเพรานี้ด้วยบอกผมทีสิครับ รายการนี้เป็นใครได้ไปครับ
พี่ต้อยแมนยู
โอ้โหพี่ มันแท้แล้วถึงยุคด้วยนะ เป็นพระแท้แลถึงยุค นะครับ แม้ว่านะเขาจะแกะพิมพ์ใหม่จะเซาะพิมพ์ใหม่แต่พื้นฐานก็เป็น นะครับ พระแท้คือเก่า เนี่ยเขาใช้จนเขาแกะเซาะพิมพ์ใหม่ เห็นไหม อันนี้ไม่เก่าเท่าอันนี้เอาไม่เป็นไรครับนะครับใครได้เมื่อกี้ 8,500 เป็นพี่อะไรนะ 8,000 ใช่ไหม พี่ต้อยแมนยูครับ 6,500 ไม่ใช่ครับ 8,000 เป็นพี่ต้อยแมนยูครับ ฉะนั้นเขามานะครับ เขาบอกผมเอาเท่านี้ อ่ะผมก็รับมาให้ หรือทีมงานผมก็รับมาให้เราก็เขียนทุนที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะเขียนอยู่หน้าถุงหมด คือคนที่ดูไลฟ์อยู่ที่เป็นเจ้าของพระเขาก็รู้ครับเขาดูไลฟ์อยู่เขาก็ต้องรู้ว่านี่คือพระเขา นะฮะกำไร1,000 กว่าบาทเนี่ยค่าเปิดไลฟ์ ค่าจ้างพนักงานค่าจ้างทีมงานผมพูดเสมอครับว่าคือผมไม่ได้อยากซื้อขายพระ ถ้าผมจะเอาพระเหล่านี้ มามีกำไร1,000 กว่าบาทเนี่ย ผมหยิบพระที่อยู่ในห้องผมเนี่ยขายวันละ10 องค์ผมก็อยู่ได้อย่างสบายแล้ว คุณรู้ไหมครับว่าบางคนเขาไม่ได้อยากได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เขาอยากได้เงินสัก 5,000 เพื่อผ่อนมอเตอร์ไซค์ที่จะโดนยึด เขาอยากได้เงินสัก10,000เพื่อจ่ายค่าเทอมลูกเขาไม่ได้อยากได้อะไรครับไอ้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน เขาอยากได้สักวันนี้ 5,000 วันนี้10,000วันนี้ 12,000เนี่ย เขาจะเอาพระเหล่านี้ไปเปลี่ยนเป็นเงินได้ที่ไหน
บางคนมาดีใจพี่ได้ค่าน้ำมันค่าข้าว
คุณเชื่อไหมบางคนมาขายพระผมไม่ได้นะผมให้ตังค่ารถกลับบ้านด้วย คือเขาบอกว่าออกไปขายวันนึงอ่ะเสียค่าน้ำมัน เสียค่าข้าว แล้วพระชุดเนี้ยบางครั้งต้องใช้เวลาขายไปสนามเป็นเดือนอ่ะ เป็นเดือนค่าน้ำมันกับค่าข้าวแต่ละวันหมดเขาบอกเนี่ย นะฮะ มาอยากได้เท่านี้ แล้วผมเอามาเนี่ย นะครับเพื่อนผมบอกทำไมไม่คัดผมบอกไม่ นะครับ เอาไปเลย คือคุณคิดดิครับถ้าเราซื้อเขา 6,500 เราขาย 30,000 โอ้โหเขารู้สึกไง
ใช่ครับ
บางคนที่เขาเต็มใจเอาพระให้ผมเนี่ยเพราะอะไรผมเอามาเท่านี้ผมไม่เห็นทุนเลยเพราะทุนก็คือทุนที่มีการโอนตังจ่ายกันจริงแล้วก็ยกให้ไปเลย ผมจะใครมาหาผมพูดเสมอว่าผมทำให้อีก2 ปีนะ2 ปีเนี่ยคนที่มาหาผมมาเรียนรู้การดูพระจากผมเนี่ย คุณก็จะไปสอนเพื่อนคุณไปสอนรุ่นน้องต่อ ผมจะมีคนที่ดูพระเป็นไปสอนคนอื่นทำให้วงการพระเครื่องมันดีขึ้น2 ปีเนี่ยผมว่าผมต้องผลิตได้เป็น100 คนอ่ะ ส่วนตัวผมอีก2 ปีผมจะปีกวิเวกแล้วครับ เอา ตรงนี้ใครอยากได้สมเด็จไปซ่อง นะครับ แม่ แจ๋วจริงๆ2 ถาด อุ้ยรวมกันหมดแล้ว
กดที่
ไม่เป็นไรนี่ใครเก็บไม่ดีรวมกันหมดแล้วเดี๋ยวพระหัก เจ้าคุณนอเลย เอา
เดี๋ยวผม
มา2 ถาดเนี่ยเอาไปเลย2 ถาดเนี่ยเอาไปโอ้ โยง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40 องค์2 ถาด80 องค์80 องค์นี่เราเอาสัก80 องค์เดี๋ยวพิมพ์ราคาก่อนรอลุ้นนะ80 องค์อ่ะ80 องค์เอาแอดมินไปเลี้ยงให้เขาด้วย
ร้อย
โอ้พี่พงษ์จันทร์นี้เน็ตแกเร็วนะ แกได้ยินตัวเลขเร็วมากเลยนะ พ่อปานสมเด็จพ่อปานคลองด่านเอาไม่เป็นไรโอเค อันนี้เป็นรายการนี้เป็นพี่พงษ์จันทร์ใช่ไหม
พี่พงษ์จันทร์ครับ
พี่พงษ์จันทร์นะและอยากจะบอกได้พ่อกลวยด้วย
กล้วย
ได้พ่อกลวยด้วยผงน้ำมันเสวรีพ่อกลวย อ่ะโอเคเดี๋ยวแอดมินเลี้ยงให้ครับ เดี๋ยวถามนี้ จุดนี้ก็จะเป็นพระหลักหน่อย ชุดนี้พระอะไร 3,500
ไม่รู้เหมือนกันพี่ต้องลองกดได้
เอาไม่เป็นไรเขาพิมพ์มา 3,500 เอา เอากำไรแค่นี้
1,000 บาท
ใช่ พี่ภูคา 4,500
พี่ประสบไม่ทัน
โอเคแม่ ปู่คำแสนปู่แสนนี่ โสธรพยัน ปู่ค่ำ ปู่ทวดหลังยัน เอายังไงก็คุ้มไม่คุ้มก็ ไม่ใช่ละครับ เอาโอเค คุ้มแน่นอน ปู่สุข โสธรนี่เห็นไหม ต้องมี อ่ะ ไปโอเค เพื่อนๆ อ้าว ก็ต้องบอกว่า ปู่แสนก็โอเคแล้ว ปู่ทวด โอเคแล้วอ้าวพับ ไปเป็นพี่ผู้คายไหมพยัน
ไม่
โสธรพยันหลวงพ่ออะไรครับ
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดู พยันรอยเท้า ปู่รอด เทพเจ้าแห่งเมืองนครโคราช2496ด้วยนะ อ่ะโอเค ครับไป ก็ทุกรายการถ้าไม่คุ้มก็ไม่ได้อะ ไม่คุ้มโอ๊ตก็ไม่สบายใจอ่ะไป พี่ๆเพื่อนๆผ่านไป กิ่งพ่อเต๋ แพงไหม 2,500 ใช่ไหมครับก็เป็นหมื่นๆครับ ผมแอบพิมพ์ราคาไปแล้วด้วย
พี่วิโรจน์ปิดราคา
เรียบร้อย อันนี้หายาก นายกรู้ไหมนี่ที่ไหน
ไม่รู้
อันนี้เป็นพ่อลุงวัดดอนยายหอม นี่ นะครับที่เสือผาดทับสายทองแขวน นะครับเนี่ยเสือผาดทับสายทองแขวนพระหลวงพ่อลุ่งวัดดอนยายหอม ที่ตำรวจยิงไม่เข้าอ่ะ นะฮะ ปู่บุญ หลังจานยันสุก โอ้ นะเอ้านี่ <laughs> พ่อเต๋สามง่ามผงพุทธคุณ นะพ่อเต๋วัดสามง่ามขุนแผน นะ ถ้าดินหน้าตะโพนเป็นเนื้อ นะครับดิน ผสมข้าวสุกอันนี้เป็นผงพุทธคุณ เพิ่งจะเจอองค์แรก แน่นอนครับ พระกล่องนี้ ไม่ต้องสืบครับ รายการนี้เป็นใครนะลูก
พี่วิโรจน์ค่ะ
พี่วิโรจน์ รายการนี้ไม่ต้องสืบครับเพื่อนๆ เนื้อว่านอันนี้ปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว เนี่ยองค์เนี้ยนะ คนน่ะ จะตีเข้าพ่อโหน่งวัดคลองมาดัน ก็ได้ไม่ผิดบาปพ่อโหน่งก็ได้ นะเนื้อดินเนี่ยพ่อโหน่งก็ได้ เพราะนี่ดินสุพรรณอยู่แล้ว พระบ้านนะแท้ทั้งหมด อ้าว แหวกบ้าน นะครับ
เกาหลี
กด9ให้5ตัว พระแท้ทั้งหมด นี่เนื้อสูตรสมเด็จเลยมาเลย โอ้โห
พี่มนตรีบอกใครได้คุ้มเลย รายการนี้
คือแน่นอนครับ จานเต็มหลังเลย พอมุมมันประสาทเยอะมีทำไหมเนี่ยสมเด็จเนี่ยถ้านี่เป็นพระมุมนะ หลุดกระจาย เพราะเนี่ยจานตัวทำราว
อยากดูไหมพี่เดี๋ยวพิมพ์มาให้
มาอันนี้จานตัวทำราวครับ ผมกลัวจะเป็นพ่อมุมพระประสาทเยอะใช่ไหม เรียบร้อย ใช่ไหมพ่อมุม
ทีเด็ดโอ้
จริงคือต้องบอกว่าผมอะ
ไม่ได้ดูอ่ะพี่
อาจจะไม่ได้รู้พระทั้งประเทศแต่เวลาผมเจอพระ หนึ่งองค์ แล้วผมพลิกเนี่ยคือผมจะรู้โดยสัญชาตญาณของผมเลยว่าเป็นพระที่ไหน เพราะ พระเกจิที่สร้างวัตถุมงคลแล้วจานตัวทำลาวเนี่ย ในยุคนั้นน่ะพ่อแพรไม่จานลาวพ่อกวยไม่จานลาวไง ก็มีพ่อมุมอ่ะที่สร้างได้พ่อดัง โอเคครับอ่ะก็ทุกรายการก็ต้องมีตื่นเต้นตูมตามกันตลอด จึงจะอันนี้หายากนะเพราะลุงวัดดัญญหอมเนี่ยครับไปเปิดประวัติเสือผาดทับสายทอง ยังไม่สิ้นสุดเท่านั้น ปู่เผือก กดสองหน้าเอาเดี๋ยวไม่คุ้มไง
หายาก
ปู่เผือกสองหน้า อ่ะโอเคเดี๋ยวเขาไม่คุ้มเอาให้คุ้มเอาแต่อันนี้หายากครับ ขุนแผนพ่อแช่มเนื้อผงพุทธคุณ ครับ ติดตามทำขอบคุณครับเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวผมมีค่ามากนะถ้าดูไลฟ์ผมแล้วเพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นพระผมมีความสุขครับ พ่อปานเหรออันนี้น่าจะไม่ใช่พ่อปานนะอันนี้น่าจะเป็นวัดท่าอิฐปะ เขาเล่นเป็นพ่อปานขี้หมูแล้วครับ นี่น่าเป็นวัดท่าอิฐ เนี่ยอุดผง มีวัดท่าอิฐมีพ่อมุ้ยที่ทำแบบเนี้ย ที่ ดาเดใช่ไหม ดาเดหรือแดดดี้ ปากน้ำรุ่น6ไตรปิฎกเนื้อฟักทอง ปิดตาพ่อว่างวัดกำแพงแสน นะครับ พระพิมพ์นะเขาเรียกโคนสมอดีเสมอ อันเนี้ยไปหาเก็บได้เลยครับปิดตาหลวงพ่อว่างวัดกำแพงแสน นี่ เหมือนปิดตาพ่อทาเพราะเป็นศิษย์พ่อทา มา ต้องมีอะไรให้ตื่นเต้น ทุกทีพี่เดชอ๋อพี่เดชโอเคครับขอโทษครับ ยันตัวนี้คุ้นมากเลย พ่อทองดำท่าทองไหม อาจารย์วุฒิอันนี้หลวงพ่อทองดำว่าท่าทองไหมครับ นี่แกะลงไปในเนื้อสมเด็จนะแกะตอนเปียกๆนะ เนี่ยใช้เหล็กจานอ่ะจานแกะลงไปในเนื้อสมเด็จนะตอนเปียกๆใจเย็นนะมินเนอร์อย่าเพิ่งทะเลาะกันลูก โอ้พระเก่าๆทั้งนั้นเนื้อผงพุทธคุณ คูสลอด ต่อไปนี้กันผมให้ อันนี้พิมพ์เหมือนปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดแต่เนื้อไม่ใช่ เนื้อเก่ากว่าปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดเนี่ย พอค้ามาเพราะเงิน เลี่ยมทองแดงเก่ากึกทองแดงสมัยโบราณ อ้าว ครับ อ่ะโอเค แม่ อาจารย์วุฒิที่ไหน ผมเพิ่งมาศึกษามีความสุขขอบคุณมากๆในการเป็นคอมเมนต์ที่ถ้าเกิดว่าดูรายการผมแล้วทำให้เพื่อนมีความสุขการเล่นพระเป็นแน่นะครับเป็นสิ่งที่ผมต้องการและมีความสุขมากๆครับ อันนี้เนื้อยานะ บางคนคิดว่าผงใบลานนะ ไม่ใช่ผงใบลานอันนี้เป็นเนื้อยาแต่เป็นเนื้อยาที่ยังไม่ได้เป็น100 ปีถ้าเป็น100 ปีเขาจะกลับแดง นะครับ ขูสลอด เอาถ้าไม่กำไรก็ไม่ใช่รายการเรา พี่เดชกด9ให้3ตัวนะครับ พี่เดชได้ครับพี่เดชได้ครับไม่ใช่พี่พงจันทร์ครับพี่เดช นะ แม่ อันเนี้ยเป็นพระเกจินะ เป็นพิมพ์พ่อโมวัดสามจีนเนี่ย ผมชอบแบบนี้จังอะ เนื้อชินแบบเนี้ย แล้วถ้าผมบอกว่านี่เป็นปู่บุญวัดกลางบางแก้วนี่ ไม่ต้องบอกนี่เป็นปู่บุญจริงๆนะครับ นะฮะ ซึ่งเนื้อพระแบบเนี้ย ผมบอกได้เลย มี ทำนะ คือถ้าเป็นพระกุเลยก็พิจิตร นะพระกุเลยคือพิจิตรและอีกที่ที่ทำก็คือปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะ ข้อมูลของผมที่ให้ไปอ่ะมันไม่เหมือนข้อมูลเซียนพระที่คุณได้ยินมาหรอกครับไม่ได้เหมือนทั้งหมด แต่ถ้าคุณสืบค้น ตามที่ผมบอก นะครับคุณอาจจะนะฮะได้รู้อะไรมากขึ้น นะครับซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกเนื้อชินเขียว ไม่เคยมีใครหาที่มาของชินเขียว ว่าทำไมพระรู้แต่ว่าเรียกชินเขียว แต่ไม่เคยมีใครหาที่มาของชินเขียว อันนี้พระเนื้อชินเงิน ไม่เคยมีใคร หาที่มาว่าชินเงินทำไมต้องเป็นชินเงิน อันนี้เป็นตะกั่ว ทำไมท่ากระดานจึงเป็นตะกั่วสนิมแดงทำไมพระล่วง นะหลังรางปืนพระล่วงยืนพระล่วงนั่งหูยานทำไม บางที่มันเป็นชินเงินทำไมบางที่มันเป็นตะกั่ว และหน้าไม่เหมือนกันด้วย ทำไมชินราชใบเสมาเป็นชินเงิน ทำไมพระพิจิตร เป็นชินเงิน มีชินเขียวมี ทำไมพระเมืองการจึงเป็นตะกั่วสนิมแดง ผมบอกนะครับถ้าคุณรู้ที่มาของว่าทำไม พระที่นี่ต้องเป็นชินเงินพระที่นี่ต้องเป็นชินเขียวพระที่นี่ต้องเป็นตะกั่วคุณจะเล่นพระได้แบบ มโหฬารเลย แล้วคุณรู้ไหมพระพิมพ์เดียวกันนะถ้าคนละเนื้อหน้าไม่เหมือนกัน ไม่เชื่อคุณลองไปสังเกตดูพระกุ ศิลปะเดียวกันศิลปะอู่ทอง ศิลปะสุโขทัย เนี่ย แต่ถ้าคนละเนื้อให้ตายเทโรบินหน้าไม่เหมือนกัน แล้วพอคุณเล่นพิมพ์อ่ะคุณก็ตีเป็นอันหนึ่งแท้เป็นอันหนึ่งเก๊ไง จริงๆมันเป็นโลหะที่มีอยู่ในท้องที่นั้นๆครับ คุณสังเกตดิถ้าเป็นเมืองกาญ จะเป็นตะกั่ว แทบทั้งนั้นน่ะเพราะเมืองกาญ มีที่ถลุงแร่ตะกั่วและมีตะกั่ว คุณไม่ดูดิ ภาคกลางตอนบนขึ้นไปอ่ะเป็นชิ้นเงินทั้งนั้นอ่ะ เพราะอะไรเพราะผมคิดว่าโลหะที่เราเรียกว่าเนื้อชิน หรือแร่ที่คุณเรียกว่าแร่พวงเนี่ยมันต้องมีอยู่ในโซนภาคกลางตอนนั้นตั้งแต่พิจิตรชัยนาทเนี่ย ทำไมเทวรูปของเป็นสำริด ก็มันมีสำริดโบราณอยู่ในที่ตรงนั้นไงครับ ทำไมปิดตานครจึงเป็นเนื้อทองแดง คนใต้เขาเรียกว่าทองแดงไหม ก็คือมีแร่ทองแดงอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะทำไมเพชรบุรีทำไมแม่กลองมีปลาหมึกแห้งก็มันมีทะเลไง คุณเคยเจอเชียงใหม่ก็ทำปลาหมึกแห้งไหม มันต้องเป็นสิ่งที่มีอยู่ที่นั่นแล้วโลหะคนละอย่างนะ พระก็คนละพิมพ์ ศิลปะท่านั่งท่าวางมือเหมือนกันคุณไปสังเกตได้เลย ถ้าผมเจอพระแบบนี้บางคนบอกไม่รู้ว่าพิมพ์นี้เป็นที่ไหนหรือเห็นพิมพ์คล้ายๆยัดเข้าที่ไหนก็แล้วแต่เนื้อเนี้ย ที่ผมเห็นนะ มี3ที่ พิจิตรเพชรบุรีแล้ววัดกลางบางแก้ว แต่ปูบุญน่ะ นะครับท่านไม่ได้ถลุงเนื้อชินอันนี้เองหรอกครับเพียงแต่ปู่บุญเนี่ย ไปเปิดกุ ท่านเป็นเจ้าคณะมณฑลนครชัยศรี นะกินอาณาเขตคุมสุพรรณ นะครับนครปฐมและสมุทรสาคร ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เปิดเจดีย์กุวัดพระศรีสุพรรณบุรี เห็นไหมครับปู่บุญเอาบ้านกลางมา เอาผงสุพรรณมา ได้เนื้อชินพระแตกหักมาก็ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดกลางบางแก้ว แต่เนื้อชินที่แตกหักเนี่ยที่เปิดกุวันเนี่ยหลวงปู่บุญเอามาเทพระท่าน นะใช่มะขามหวานเพชรบูรณ์นะ เอาเนื้อพระกุที่แตกหักนั่นน่ะมาเทพระ พระหลวงปู่บุญน่ะจึงเป็นพระที่เป็นเนื้อชินเขียว ผมชอบพระหลวงปู่บุญ เนื้อนี้ที่สุด เจ้าสัวองค์เป็นล้านก็เขาตั้งงานให้เป็นล้านก็ใช้ก็ดีจริงๆก็ใช้ดีทุกอย่างทุกเนื้อแหละครับ แต่อันนั้นบอกว่าเป็นล้านใช้แล้วดีมันก็ดีจริงแต่ไม่ใช่ว่าถูกที่ไม่เป็นล้านจะไม่ดีก็ดีเหมือนกัน นะครับถ้าอันนี้บอกองค์ละล้านคุณเอาไปแขวนก็ดีครับก็คือพระปู่บุญดีเสมอกันแต่เพียงแต่ว่าไอในความดีเสมอกันเนี่ยราคาก็แยก นะครับแล้วแต่ พ่อค้าเขาจะตั้ง แต่ถามโดยส่วนตัวผมที่ผมชอบพระเนื้อนี้ของหลวงปู่บุญมากเพราะว่า ผมใช้คำว่าดีนอกดีใน คือทองแดงอ่ะเอาที่ไหนมาก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยเป็นเนื้อของพระกุ ที่ฤาษี ท่านได้เสกมาแล้ว ที่เขามีพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่เนี่ยได้ทำการหลอมการเสกการเทมาแล้ว สองปู่บุญ นะฮะเอามาสร้างพิมพ์พระแล้วเสกอีกครั้งหนึ่ง สามปู่บุญเก่งด้านเลิกยาม ฉะนั้นก็ต้องหล่อและทำในเลิกยามในตำรับตำราที่ดี ฉะนั้นผมจึงชอบพระหลวงปู่บุญ ที่เป็นเนื้อชินมาก เพราะผมคิดว่าดีนอกดีใน อย่างอื่น นะขอพรแม่ธรณีเอาดินขึ้นมาทำ นะอย่างเจ้าสัวก็เอาทองแดงมาหล่อ ใช่ไหมฮะอย่างพระหล่อก็เอาทองเหลืองมาหล่อ แต่อย่างเงี้ยเขาเอาเนื้อของพระกุที่มีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์มาแล้วมาทำแล้วทำได้ไม่กี่องค์นะฮะฉะนั้นถ้าคุณยึดพิมพ์พระจะถูกตีเก๊ตีไม่รู้กุตีไม่รู้ที่ แต่คุณเชื่อผมเถอะ คุณไปดูนะถ้าพระเนื้อเดียวกัน พิมพ์จะคล้ายกันคนละเนื้อ พิมพ์คล้ายกันแต่จะคนละหน้า ลองไปสังเกตดูสำหรับนะพระพิมพ์รัศมีหลวงปู่บุญหลังยันเทาะองค์นี้ ผมเอา 12,000นะแล้ว ไม่ค่อยเจอด้วย นะครับอ่ะแล้วแต่นะใครจะเอาก็เอาใครจะไม่เอาก็อยู่ตรงนี้ โอเคอ่ะอันนี้คนที่ได้ไปเป็นพี่ต่อพี่ชัยใช่ไหม นะครับอ่ะให้พี่ต่อพี่ชัยไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะส่วนนี้ เก่าดีจัง เก่าคึกคึก ปู่บุญไปงานพ่อเนียมนะสังขารเนื้อคงไม่หนีกันครับเอาส่วนองค์นี้เอา 3,500 3,500 บาท จะตีเป็นพ่อโมสามจีนก็ได้ นะพ่อโมสามจีนแต่ปู่บุญก็มีพระพิมพ์นี้เมื่อวานก็มีผงยาไปองค์ แต่อันนี้น่าจะเก่า ระดับเป็นร้อยปี จะไปถึงบางยี่หนเอาเนี่ย นะครับพระแท้ 3,500 บาท พี่ทวีปิด 3,500 บาทรายการนี้ นะครับเป็นพี่ทวีได้ไป